ปิดท้ายกันที่ห้องประชุมโครานารี คอร์ดยาร์ดนะคะคอยาร์ดนะคะที่โรงแรมโครานารีนะคะอำเภอเมืองนครราชสีมานะคะก็มีการจัดกิจกรรมโดยทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมานะคะพร้อมกับนายวิเชียรจันทรโณทัยนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครราชสีมานายวัชรพลโตมรศักดิ์ประธานสโมสรวอลเลย์บอลนครราชสีมาแล้วก็มีตัวแทนจากหน่วยงานต่างๆในจังหวัดที่มีส่วนร่วมนะคะในการเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันสโมสรวอลเลย์บอลหญิงชิงชนะเลิศแห่งเอเชียนะคะในรายการอาเซียน Women's Club Volleyball Championship นครราชสีมาไทยแลนด์ 2021 ซึ่งก็มีกำหนดจัดการแข่งขันเดิมเนี่ยจะทำการแข่งขันระหว่างวันที่ 24 กันยายนถึง 1 ตุลาคม 2564 แต่ว่ามีการยื่นเรื่องนะคะที่จะเลื่อนไปทำการแข่งขันกันในวันที่ 1-7 ตุลาคม 2564 แล้วก็อีกรายการก็คือรายการสโมสรวอลเลย์บอลชายชิงชนะเลิศแห่งเอเชียนะคะก็จะทำการแข่งขันในระหว่างวันที่ 8-16 ตุลาคม 2564 ค่ะ
โดยจังหวัดของเรานะฮะได้มีการดำเนินการเตรียมการในด้านต่างๆอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งครั้งนี้ก็มีทีมหญิงที่ยืนยันที่จะส่งทีมเข้าร่วมการแข่งขันเนี่ย8ทีม ส่วนประเภททีมชายคณะกรรมการจัดการแข่งขันได้มีการกำหนดทีมที่จะเข้าร่วมการแข่งขันทั้งหมดไม่เกิน12ทีม ก่อนที่จะมีการจับฉลากแบ่งสายในวันที่16พฤษภาคม 2564 โดยจังหวัดนครราชสีมาจะต้องมีการเตรียมในส่วนของที่พักซึ่งจะต้องขออภัยครับ16ในช่วงของเดือนกรกฎาคมครับคุณผู้ชมครับโดยจังหวัดนครราชสีมาจะต้องมีการเตรียมในส่วนของที่พักซึ่งจะต้อง ใช้บริการโรงแรม Center Point Terminal 21 โคราชนะซึ่งถือว่ามีความพร้อมในด้านต่างๆตามที่สหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติหรือ FIVB เนี่ยได้กำหนดจะต้องมีเครื่องปรับอากาศแบบแยกส่วนคาดว่าจะใช้ห้องพักทั้งหมดเนี่ย140 ห้องส่วนในเรื่องของสนามแข่งขันเนี่ยจะใช้สนามแข่งขันเพียงแค่สนามเดียวเท่านั้นคือที่เทอร์มินอลฮอลล์นะฮะห้างเทอร์มินอลโคราชนะครับ จึงถือว่ามีความสะดวกแล้วก็ปลอดภัยเป็นอันมากเนื่องจากสามารถเดินทางออกจากห้องพักเข้าสู่สนามแข่งขันโดยไม่ต้องเดินทางออกไปยังนอกสถานที่และก็จะเป็นการแข่งขันแบบปิด 100% ครับ
ค่ะทางนี้ทางจังหวัดนครราชสีมาก็จะเร่งดำเนินการในด้านต่างๆให้แล้วเสร็จภายในสิ้นเดือนนี้นะคะเพื่อที่จะสรุปให้กับการกีฬาแห่งประเทศไทยได้นำเสนอให้กับทางด้านศูนย์บริหารสถานการณ์แพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 หรือว่าศบคเนี่ยได้ดำเนินการตรวจสอบแล้วก็ทำการอนุมัติการจัดการแข่งขันกันต่อไปค่ะ